สวัสดิ์ยามเช้า ขอบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง ปกปักรักษาทุกท่านให้พ้นภัย ปราศจากโรคร้ายทั้งปวงด้วยเถิด สาธุ 11 เมษายน 2566 สงกรานต์นี้ท่องเที่ยวกันให้สนุกเดินทางกันปลอดภัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน บารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงคุ้มครอง สาธุ ในวัยชราวันนี้อายุ 60 ปีกับ 8 เดือนแล้ว อยู่บ้านก็ขายขนมหลอกเด็กไปวันๆครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปวิดีโอลงเฟซลงไลน์ ส่งมากวนใจเพื่อนตามปกตินะครับ ดอกบัว กำลัง ออกดอกครับ มีความสุขกับต้นไม้เล็กๆน้อยๆ อยู่เฝ้าบ้านครับ เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ปล่อยมันออกมาเลย